สวัสดีครับพบกับช่อง Fit Aof Life อีกแล้วนะครับ วันนี้ออฟจะพามาเล่น Kettlebell ครับผม รับรองว่า burn ได้เยอะ burn ได้ไวเผาผลาญได้เร็ว แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ก่อนเริ่มออกกำลังกายเดี๋ยวเรามา warm up กันก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ เตะขาไปด้านหน้านะครับ พยายามกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับ ท่านี้ยืด hamstring นะครับ หรือต้นขาด้านหลังทำให้พร้อมใช้งานในการออกกำลังกายท่าต่อไปนะครับ พยายามเตะให้สูงๆนะครับ สอง หนึ่ง โอเค พอด้านขวาเสร็จแล้วเปลี่ยนมาข้างซ้ายนะครับ ทำเหมือนกันเลยครับ กระดกปลายเท้าขึ้น ยกขาสูงให้รู้สึกต้นขาด้านหลังด้านซ้าย พยายามเกร็งท้องด้วยนะครับ อีกนิดเดียว ห้า วิเอง สี่ สาม สอง หนึ่ง ท่าต่อไปนะครับ จ็อกกิ้งอยู่กับที่นะครับ พยายามแกว่งแขนและยกขา ไม่ต้องยกสูงมากนะครับ แต่ว่าเน้นทำไวนิดนึง ท่านี้นะครับ ทำให้อุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นนะครับ จะได้ออกกำลังกายได้เต็มที่และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ท่าต่อไปนะครับ เตะขาไปด้านหลังนะครับ เอามือไว้ตรงสะโพกนะครับ พยายามเตะเท้าให้ถึงมือนะครับ ท่านี้บริหารต้นขาด้านหน้าก่อน ทำให้พร้อมใช้งานในการออกกำลังกายนะครับ ท่าต่อไปนะครับ หมุนแขนไปด้านหน้านะครับ หมุนกว้างๆนะครับ หมุนกว้างๆ บริหารข้อต่อหัวไหล่ให้พร้อมใช้งานนะครับ เวลาออกกำลังกายจะได้ไม่เจ็บ แล้วก็พยายามเกร็งท้องด้วยนะครับ อีกนิดเดียวครับ สาม สอง หนึ่ง พอหมุนด้านหน้าเสร็จ หมุนกลับ หมุนกลับไปด้านหลังนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับ หมุนกว้างๆนะครับ บริหารข้อต่อหัวไหล่ เหมือนเดิม เกร็งท้องด้วยนะครับ อย่ากลั้นหายใจนะครับ หายใจเข้าและหายใจออก สอง หนึ่ง โอเค คลิปนี้นะครับ เราจะทำท่าละ สี่สิบ วินะครับ พัก สิบห้า วิ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ท่าแรกนะครับ Kettlebell Squat นะครับ อย่างแรกเลยครับ พยายามเซตขาก่อนครับ ขาประมาณช่วงหัวไหล่นะครับ เปิดปลายเท้าเล็กน้อย ดันก้นไปด้านหลังนะครับ พยายามจับ Kettlebell เข้าหากันนะครับ พยายามเกร็งท้องนะครับ แล้วก็ดันสะโพกไปด้านหลัง ตอนลงหายใจเข้า ตอนขึ้นเป่าลมออกนะครับ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาดนะครับ ท่านี้นะครับ พยายามยืดอกไว้นะครับ แล้วเกร็งท้องนะครับ ดันก้นไปด้านหลัง อีก สิบห้า วิเองครับ อีก สิบห้า วิ โอเค ถ้าใครเหนื่อยทำช้าได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เหนื่อยทำต่อไปนะครับ ตามคลิปผม อีก เจ็ด ครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก สิบห้า วินะครับผม ท่าต่อไปนะครับ Kettlebell Sumo Squat นะครับ อย่างแรกนะครับ ขากว้างกว่าท่า Squat เมื่อกี้ หนึ่ง สเต็ปนะครับ พยายามเปิดเท้าออกด้านข้างนะครับ เซตเข่าให้ตรงกับปลายเท้านะครับ อย่าหุบเข่าเข้ามา พยายามยืดอกไว้นะครับ ทิ้ง Kettlebell ลงไปตรงๆนะครับ แขนตรง พยายามยืดอกขึ้น ท่านี้นะครับ ต้องรู้สึกต้นขาด้านในนะครับ ตอนทำพยายามเกร็งท้องด้วยนะครับ ลงหายใจเข้า ตอนขึ้นเป่าลมออกเหมือนเดิม อย่ากลั้นหายใจนะครับ พยายามโฟกัสต้นขาด้านในไว้นะครับ ที่สำคัญห้ามงอหลังเด็ดขาดนะครับ ยืดอกขึ้น อีกสิบวิเองครับ โอเค ทำไปพร้อมกันนะครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครบ พักก่อนครับ สิบห้าวิ ระหว่างพักนะครับ กินน้ำได้นะครับ ท่าต่อไปนะครับ Kettlebell Deadlift นะครับ เซตขาประมาณช่วงหัวไหล่แล้วครับ ท่านี้นะครับ ใช้การพับสะโพกนะครับ อาจจะยาก แต่ว่าไม่ยากจนเกินไปแน่นอนครับ จับ Kettlebell นะครับ แล้วก็เหมือนเราดันก้นไปด้านหลัง พับสะโพกนะครับ ท่านี้ห้ามงอหลังเด็ดขาดนะครับ พยายามยืดอกขึ้น ท่านี้นะครับ พยายามโฟกัสตรง hamstring นะครับ หรือว่าต้นขาด้านหลัง สังเกตว่าถ้ามองจากด้านข้างเนี่ย ผมจะพับสะโพกลงเลย หลังจะตรงเป็นแผ่นเดียวกันเลยนะครับ ห้ามงอหลังนะครับ เกร็งท้องแล้วก็ยืดอกขึ้นนะครับ ท่านี้ถ้าใครรู้สึกต้นขาด้านหลัง แสดงว่ามาถูกทางนะครับ อีกสิบวิเองครับ เกร็งท้องไว้นะครับ ยิ่งหลังๆเนี่ยมันจะยิ่งใช้การโฟกัสเยอะขึ้นครับ พยายามเกร็งท้องเยอะๆ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก สิบห้า วินะครับ ระหว่างพักก็เช็ดเหงื่อก่อน กินน้ำได้ ท่าต่อไปนะครับ Kettlebell Alternate Leg Lunge นะครับ ก้าวขาไปด้านหน้า ย่อลงตรงๆนะครับ ก้าว ใช้การย่อลงตรงๆ ก้าว และย่อ สังเกตนะครับ เข่าผมจะไม่เลยปลายเท้า เราจะไม่ทิ้งน้ำหนักไปที่เข่าและทิ่มลง เราจะก้าวแล้วใช้การย่อตัว เห็นไหมครับ ก้าว ย่อตัว พยายามรักษาแนวกระดูกสันหลังของเรานะครับ ให้ตรงตลอดเวลา และยืดอกขึ้น ห้ามก้มตัวเด็ดขาด ท่านี้จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ถ้าใครฟิลต้นขาด้านหน้า และสะโพกเนี่ยมาถูกทางแล้วครับ ทำต่อไปนะครับ พอถึงท่านี้แล้วจะเริ่มเหงื่อซึมๆแล้วครับ อีกเจ็ดวิเอง หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก สิบห้า วินะครับ ท่าต่อไปนะครับ เรามาเล่น upper กันบ้างครับ Kettlebell Shoulder Press นะครับ พยายามเซตขาก่อนเลย เซตขาประมาณช่วงหัวไหล่ของเรานะครับ แล้วก็เกร็งท้องไว้ Kettlebell อยู่ประมาณหูเรา ตอนขึ้นชูให้สุดนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ใช้น้ำหนักประมาณข้างละ สี่ถึงห้า โลก็ได้นะครับ ถ้าไหวก็ หก โลนะครับ สำหรับผู้หญิงก็ใช้ข้างละ สอง โลพอครับ พยายามเน้นโฟกัส เพราะว่าเราทำระยะเวลานานอยู่ตั้ง สี่สิบ วินาที พยายามเกร็งท้องนะครับ ถ้าใครเมื่อยหัวไหล่มาถูกทางแล้วครับ อีกห้าวิเอง สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก ท่าต่อไปนะครับ Kettlebell Upright Row นะครับ เซตขาประมาณช่วงหัวไหล่ของเรานะครับ เกร็งท้องไว้ ห้ามโยกตัวนะครับ ท่านี้พยายามยกศอกให้สูงกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ท่านี้จะต้องรู้สึกตรงไหล่ด้านข้างของเรานะครับ ห้ามโยกตัวเด็ดขาดนะครับ ท่านี้ใครรู้สึกหนักเราลดน้ำหนักลงมาได้นะครับ พยายามใช้การโฟกัสที่ไหล่ด้านข้างนะครับ พยายามยืดอกไว้นะครับ ตอนขึ้นเป่าลมออกนะครับ ตอนลงหายใจเข้า ตอนขึ้นเป่าลมออก อย่ากั้นหายใจนะครับ ท่านี้สำคัญเลยพยายามเกร็งท้องและอย่าโยกตัวนะครับ อย่าใช้กล้ามเนื้อหลังช่วยเยอะ อีกแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ พักก่อนนะครับ สิบห้า วินาที ท่าต่อไปนะครับ Kettlebell Alternate Front Raise นะครับ ท่านี้เรามาโฟกัสไหล่ด้านหน้ากันบ้างครับ เซตขาเหมือนเดิม เท่าช่วงหัวไหล่ของเรา ล็อกศอกดีๆนะครับ แล้วก็ยกแขนขึ้นให้ขนานพื้นนะครับ เหมือนเดิมครับ ห้ามโยกตัวเด็ดขาด รักษาแนวกระดูกสันหลังไว้ครับ ให้ตรง ท่านี้ต้องรู้สึกตรงไหล่ด้านหน้านะครับ ตอนยกขึ้นเป่าลมออก ลงหายใจเข้า ยกขึ้นเป่าลมออก อีกสิบวินะครับ ท่านี้มันจะเมื่อยไหล่ด้านหน้านิดนึงนะครับ สำหรับผู้หญิงใช้น้ำหนักประมาณสองโลก็โอเคครับ ผู้ชายสี่โลได้ครับ หนึ่ง โอเค พักก่อนนะครับ สิบห้า วินาที Kettlebell Side Raise นะครับ เซตขาเท่าช่วงหัวไหล่นะครับ ยืดออกขึ้น ท่านี้พยายามล็อกศอกดีๆนะครับ พยายาม กางแขนออกให้ขนานพื้น ท่านี้จะต้องรู้สึกตรงไหล่ด้านข้างนะครับ พยายามเกร็งท้องนะครับ แล้วก็งอเข่านิดนึง ยืดออกไว้นะครับ ยืดออกไว้ ถ้าใคร feel ไหล่ด้านข้างนะครับ มาถูกทางแล้วครับ ถ้าใครสั่น อ่ะ โอเค ถูกต้องครับ พยายามเกร็งท้องยืดอก อีกสิบวิเองครับ เห็นไหมครับ เราจะต้องตัวตรงนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง พักก่อนครับ สิบห้าวินาที ต่อไปเรามาเล่นหลังกันบ้างนะครับ Kettlebell Wide Row นะครับ ท่านี้จะต้องรู้สึก feel หลังด้านบนนะครับ บริเวณสะบักของเรา เซตขาประมาณช่วงหัวไหล่นะครับ งอเข่าเล็กน้อย ดันก้นไปด้านหลัง ที่สำคัญเลยคือต้องเกร็งท้องครับ สังเกตนะ ผมจะพับตัวไปด้านหน้านะครับ ห้ามงอหลังเด็ดขาด หลังจะต้องตรง ท่านี้พยายามโฟกัสสะบักนะครับ และหลังด้านบน กางศอกไว้ ดึงขึ้น บีบสะบัก ลงช้าๆ บีบและลง ดึงขึ้น หายใจออกนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค พักก่อนครับ สิบห้าวินาที เมื่อกี้ wide row แล้ว ท่าต่อไปนะครับ Kettlebell row เหมือน wide row เป๊ะเลย แต่แค่เปลี่ยนลักษณะการดึงนะครับ ท่านี้ดึงศอกให้ผ่านลำตัวครับ ศอกชิดตัว และดึงขึ้นตรงๆ เซตเหมือนเดิม ขาประมาณช่วงหัวไหล่ งอเข่าเล็กน้อย ดันก้นไปด้านหลัง ท่านี้ดึงศอกขึ้นตรงๆ ท่านี้จะต้องรู้สึกบริเวณหลังด้านข้างนะครับ หลังด้านข้าง มันจะรู้สึกคนละที่กับท่าเมื่อกี้นะครับ ท่าเมื่อกี้จะรู้สึกตรงสะบัก ท่านี้ต้องรู้สึกตรงหลังด้านข้าง ถึงท่านี้ก็น่าจะเหนื่อยกันทุกคนแล้วครับ อีกสิบวิเอง แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก สิบห้าวินะครับ เช็ดเหงื่อกินน้ำกันก่อน ท่าต่อไปนะครับ Kettlebell Alternate Hammer Curl นะครับ เซตเท้าเท่าช่วงหัวไหล่ ท่านี้พยายามหนีบศอกไว้นะครับ และยก Kettlebell ขึ้นตรงๆนะครับ ท่านี้จะต้องรู้สึกบริเวณหน้าแขนของเรา ทำช้าๆนะครับ อย่าเหวี่ยงลง พยายามปล่อยลงช้าๆนะครับ ตอนขึ้นพยายามเป่าลมออก ลงหายใจเข้า ขึ้นเป่าลมออก เหมือนเดิม ท่านี้พยายามทำตัวตรงนะครับ ห้ามโยกนะครับ ห้ามโยก รักษาแนวกระดูกสันหลังให้ตรง ถ้าโยกช่วยเนี่ยมันจะใช้หลังช่วยเยอะนะครับ เราจะไม่ฟิลบริเวณต้นแขนด้านหน้า อีกห้าวิครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง พักสิบห้าวินะครับผม ท่าต่อไปนะครับ Kettlebell side bend นะครับ เรามาเล่นท้องแบบยืนกันบ้างนะครับ เซตเท้าเท่าช่วงหัวไหล่ ทำทีละข้างก่อนนะครับ เริ่มจากข้างซ้าย ตอนลงพยายามยืดให้รู้สึกตึงบริเวณท้องด้านข้างนะครับ ไม่ต้องทำเร็วนะครับ ทำช้าๆ ตอนออกแรงเป่าลมออกเหมือนเดิม อีก สิบวิครับ อีกสิบวิ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ต่อไปนะครับ แค่สลับข้างครับ แค่สลับข้าง เปลี่ยนเป็นด้านขวาบ้าง เหมือนเดิมนะครับ ลงไปลึกๆ ให้ท้องยืดให้สุด ตอนขึ้นนะครับ ขึ้นให้ท้องหดให้สุดเหมือนเดิม ห้ามกั้นหายใจนะครับ ตอนออกแรงเป่าลมออก อีก ยี่สิบ วินาทีครับ อีก ยี่สิบ วินาที โอเค อย่ากั้นหายใจครับ ที่สำคัญคืออย่ากั้นหายใจก็พอ เยี่ยม เกร็งท้องไว้ด้วย เก้า แปด เจ็ด หก ห้า และ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค
สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ทำได้นะครับ รับรองไขมันลดกล้ามเนื้อเพิ่มแน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย